ฮะจริงๆแล้ว Lux กับ จี เอ็ม เอ็ม ก็มีธุรกิจที่ทำอะไรด้วยกันมาอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะอย่างเรื่องของเพลงก่อนหน้านั้นนะฮะแล้วก็ก็เป็นคนในวงการที่เราก็มีมีการถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันโดยตลอดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ รู้ว่าความตั้งใจของทีม Lux เนี่ยอยากจะมีช่องของตัวเองนะครับ แล้วก็คอนเทนต์ของสาระแนเนี่ยของ Lux มีเยอะมากมายนะครับ เราก็เลยมองว่าน่าจะลองแชร์ไอเดียว่าตอนนี้ธุรกิจ Satellite ที วีเนี่ยมันบูมมาก แล้วคนที่มีคอนเทนต์อยู่ในมือเนี่ยก็น่าจะมีความได้เปรียบในการที่จะสร้างช่องของตัวเอง แล้วสาระแนนะครับเป็นคอนเทนต์ที่โดดเด่น แล้วก็แตกต่างจากตลาดอยู่แล้ว ก็เลยมองว่าอันนี้น่าจะเป็นจุดที่ลงตัว ก็เลยชวนแชร์ประสบการณ์ในการทำธุรกิจนี้ของแกรมมี่ให้สาระแนว่าโดยวิธีการโดยรูปแบบนะครับ แล้วก็สถานการณ์ตลาดเป็นยังไง เขาก็มีความสนใจก็เลยมีการคุยกันว่า ถ้าอย่างนั้นมาทำอะไรร่วมกันดีกว่า รูปแบบรายการของสาระแนนะครับกลุ่มคนดูของสาระแนก็มีความแตกต่างนะฮะเราก็มองว่าอันนี้จะเป็นการขยายฐานซึ่งกันและกันนะครับเราก็มองว่าเป็นจุดที่น่าสนใจที่จะทำให้สาระแนเนี่ยมันช่วยมาเติมเต็มในสิ่งที่แกรมมี่ยังไม่มีแกรมมี่ก็ช่วยเติมเต็มในสิ่งที่สาระแนนะครับกำลังหาอยู่ อนาคตก็จะมีช่องอื่นๆนะครับในรูปแบบลักษณะที่เป็นพันธมิตรของเรานะครับที่เราก็คงจะเชื่อมนะครับในฐานะที่เราก็ถือว่า มีถือว่าอยู่ในธุรกิจนี้มาก่อนนะครับแล้วก็มองว่าเรามี asset นะครับมีทรัพยากรหลากหลายที่จะไปเชื่อมกับพันธมิตรของเรา ในการที่จะแลกเปลี่ยนประสบการณ์หรือว่าแลกเปลี่ยน ฐานของผู้ชมซึ่งกันและกัน เรามองว่าถ้าหากว่ามันมีรูปแบบของธุรกิจที่ลงตัว ก็จะมีช่องคล้ายๆกับรูปแบบที่สาระแนเกิดขึ้นอีกมากมายจากแกรมมี่ก็ฝากนะครับเราก็เชื่อว่าการขยายฐานนะครับหรือว่าขยายธุรกิจของแกรมมี่กับธุรกิจ Satellite ที วีเนี่ยเป็นการขยายจากจุดเริ่มต้นที่เรามองว่า ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ชมนะครับที่เราก็เน้นความ before นะครับก็คือมากกว่านะครับความ different ความแตกต่างนะครับแล้วก็เรื่องรูปแบบของคุณค่านะครับมูลค่าที่จะตอบให้ผู้ชมได้มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
Just close your eyes, think that what you feel. Just close your eyes, awake to what is real.
จริงๆผมอยากจะบอกว่าทีวีดาวเทียมเนี่ยนะครับเป็นเป็นส่วนที่คนดูทั้งประเทศดูอยู่ ปัจจุบันนี้นะครับเอ่อเพราะว่าได้เข้าถึงทุกซอกทุกมุม ของชีวิตของคนนะฮะมี option ในการเลือกเยอะขึ้นผู้บริโภคเป็นคนเลือกเมื่อเขามีโอกาสเลือกเขาเลือกแน่นอนอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยการบุคลิกของคนเริ่มเปลี่ยนแปลงไปตั้งแต่มีรีโมทมาเนี่ยก็จะคลิกเปลี่ยนไปเรื่อยๆอันเนี้ยพอเปลี่ยนไปเนี่ยผมเชื่อว่า สี่สิบห้าสิบ ช่องเริ่มไม่พอละจริงๆแล้วเนี่ยทำไมประเทศเราซึ่ง ซึ่งกำลังจะมีโรงปฏิกรณ์นิวเคลียร์ ถึงต้องมีช่องฟรีอยู่แค่ สามสี่ ช่อง ห้า ช่องวะ ทำไมมีอยู่แค่นั้น ก็เลยเกิดดาวเทียมขึ้นมากับจานดาวเทียมต่างๆที่เกิดขึ้นมาแล้วช่องเป็นสัญญาณที่ออกมาแล้วแต่ละคนก็ตอบโจทย์อย่างเดียวให้ชัดเลย แล้วคนที่ซื้อของจะขายของสปอตโฆษณาเขาก็จะลง ชัดเลยว่าเขาคือ target นี้ Satellite ที วี เนี่ยมันเป็น segment แน่ๆครับเอ่อ niche ขนาดไหนเนี่ยอยู่ที่เอ่อ อยู่ที่เจ้าของแต่ละช่องจะทำให้ตอบโจทย์ เอ่อ consumer ยังไงเราพูดถึงว่าอย่างที่ผมกล่าวไว้ก่อนนี้นะเอ่อผู้บริโภคเป็นคนเลือก ดังนั้นเนี่ยเราต้องทำตัวให้ชัด รายการสดเนี่ยนะครับผมคิดว่าเราน่าจะเริ่มกันประมาณเดือนพฤษภาคมนะฮะเพราะว่าณตอนนี้ออฟฟิศยังไม่เสร็จ เราออฟฟิศยังไม่เสร็จถ่ายทอดสดไม่ได้นะฮะออฟฟิศน่าจะเสร็จหลังสงกรานต์พอหลังสงกรานต์เสร็จเรียบร้อยเราก็เริ่มเอ่อ test run ลองตัดตัดเข้า เอ่อรวมการเฉพาะแก่อย่างนี้เข้ามา รวมการเฉพาะแก่ตัดเข้าสดนะแล้วก็แบบมีประกาศมีอะไรต่ออะไร test ระบบก่อนถ้าได้จริงๆปุ๊บก็ประมาณเดือน เดือนพฤษภา พฤษภาก็อาจจะทำรายการสดห้าโมงถึงสองทุ่มเนี่ยทุกวัน จันทร์ถึงศุกร์นะเสาร์อาทิตย์ต้องอยู่กับเมียก็ไม่ทำแต่ว่าถ้าเกิดวันไหนที่ต้อง <laughs> วันไหนที่ทำไม่ได้ก็จะหาคนมาแทนก็มาช่วยกันทำเป็นรายการสามชั่วโมงทำสดแจกของเกมโชว์มีทุกอย่าง นะฮะก็คิดว่าน่าจะลองตรงนั้นดูก่อนน่าจะดีที่สุดนะฮะคือเนื้อหารายการแล้วเราทำคอนเทนต์มาสิบสามปีไงครับก็เป็นของที่ไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยบางคนก็ยังไม่เคยเห็นบางคนก็อาจจะ weekend นั้นไม่ได้เห็นก็หายไปเลยนะ ถูกไหมดังนั้นเรามีสาระแนตั้งหลายร้อยเทปมีฮาจะเก่งมีรายการเยอะแยะไปหมดเลยที่เก็บไว้แล้วก็เลยบอกอ่ะอย่างนั้นเอา run ในช่องของเราก่อนอันที่หนึ่งอันที่สองเราจะได้รู้ว่าคนดูที่ดูเราเนี่ยผ่านๆมาดูนะผ่าน พี เอส ไอ มาดูแล้วปุ๊บ เฮ้ยชอบอันนี้ชอบอันนี้มันก็ซ้ำอยู่อย่างนั้นอ่ะเราก็เห็นเรตติ้งแล้วพอเห็นเรตติ้งสูงมากเราก็ไม่ไปแตะมัน เพราะเราต้องให้คนดูเป็นคนตัดสินคนดูชอบดูตรงนี้ก็ให้มันอยู่อย่างนั้นก่อนแล้วเราก็ไปตอดบนตอดล่างเราทำตัวเหมือนปลาตะเพียน เราไม่ฮุบใหญ่เราไม่ใช่ปลากระโห้ฮุบ เราทิ้งของเดิมไม่เหมือนเดิมเลยฮาเหมือนเดิมแล้วตอดบนตอดล่าง แค่นั้นเองทำเล็กๆน้อยๆสอดๆเข้าไปอ่าคนดูก็ยัง happy ถูกไหม สำหรับคุณผู้ชมนะครับก็ฝากด้วยนะครับสาระแน แชนแนลนะครับเราตั้งใจทำจริงๆอันนั้นก็เป็นคำมั่นสัญญาเลยนะครับว่าจะทำให้คุณขำตลอดเวลาเราจะหาของใหม่ๆใส่เข้าไปเรื่อยๆรายการก็จะพยายามใส่เพื่อนก็จะชวนมาลงกันเอาให้ห้องช่องนี้มันมีเพื่อนๆดาราอยู่เยอะเป็นผู้ผลิตเต็มเลยแล้วก็จะทำใหม่หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อโฆษณาล้อหนังล้อมิวสิกวิดีโอใส่เข้าไปแทรกโฆษณาจะไม่เยอะ สัญญา ขอโทษถ้ามันมาบ้างขอโทษจริงๆ ต้องมีกินนะ
ก็ทำงาน วิลลี่วิลลี่เขาเป็นผอนะฮะปุ๋ยแอลก็สั่ง
อันนี้ตลกใช่ไหม
สั่ง อันนี้ตลกครับ
อันนี้ตลก
สั่งให้มาทำงานทางด้าน production ทางด้าน production โครงสร้างรายการผังทั้งหมดก็เราก็ดูหมดลงลงกันเองแล้วก็เป็นพิธีกรเอง เป็นพิธีกรเองหมดเลยแล้วก็ดูความเรียบร้อยทั้งหมดฮะดูผังดูการลงคิวนางได้หมด เหนื่อยเหนื่อยเขาเรียกว่าเหนื่อยโคตรๆดีกว่าเพราะว่าเมื่อก่อนทำรายการเดียวแต่นี้มันมันประมาณรายการเก่าเราก็มีอยู่แต่ว่ารายการ รายการใหม่เราก็มีถึงหกรายการแล้วก็จะมีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจากพันธมิตรหลายๆท่านนะครับ feedback ดีโคตรๆนะฮะจริงๆแล้วเอ่อเราก็ตกใจเหมือนกันกับความมาเร็วของคนได้ดูช่องต้องขอบคุณแกมมี่ขอบคุณสมาคมและเคเบิล
อย่าบอกว่าดูว่าโทษต้องบอกว่าดีมาก
ดีมากดีดีมากๆมันไม่ได้จะคงจุ้ยมันได้ดีมากๆครับดีสุดๆเลยก็ต้องขอบคุณแกมมี่แล้วก็ขอบคุณสมาคมเคเบิลทีวีแห่งประเทศ ประเทศมาเลเซียด้วย <laughs> นะครับประเทศไทยสิก็ถ้าใครชอบอยากไม่ซีเรียสหรืออยากขำยี่สิบสี่ชั่วโมงเฮฮายี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยก็เปิดไปดูดูที่สาระแน แชนแนลนะครับรับรองได้ว่าท่านหัวเราะ ทั้งวันเหมือนคนบ้าเลยอ่ะ
รายการที่ทำนะคะก็จะมีรายการชื่อคำถามคือที่แหม่มกับน้องอ้นศรีพันธ์เป็นพิธีกรนะคะก็เป็นรายการที่ ตอบทุกคำถามใน ในแง่สบายๆเราก็จะเราก็พยายามจะตอบทุกคำถามให้ได้ ถ้าเราตอบไม่ได้เราก็จะไปหาคำตอบมาให้ค่ะ แล้วก็ฝากช่องสาระแน แชนแนลไว้ด้วยนะคะ ก็เป็นอีกช่องหนึ่งที่เป็น ช่องที่รูปแบบวาไรตี้อารมณ์ดี ก็หวังว่าทุกคนคงจะดูแล้วก็มีความสุขค่ะ
ค่ะก็สำหรับช่องสาระแน Channel นะคะ ก็ฝากเอาไว้ด้วยสำหรับใครที่แบบเครียดๆจากเอ่อเครียดจากงานหรือว่าเครียดจากสังคมข่าวคราวอะไรช่วงนี้เนี่ยนะคะ ก็ตึงเครียดกันก็มาดูช่องนี้ได้นะคะ มีแต่ความสนุกสนานแน่นอน แล้วก็รายการที่อ้นทำกับพี่แหม่มแคทนะคะเนี่ยค่ะ คนนี้ค่ะ แพนไปสิคะนี่ค่ะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ เป็นพิธีกรร่วมกันนะคะ กับรายการคำถามคือค่ะ เรามีทุกคำตอบแค่คุณบอกคำถามคือ ก่อนจะถามจะต้องพูดอย่างนี้ก่อน พี่อ้นพี่แหม่มคะคำถามคือ ว่างี้ต้องพูดอย่างนี้ต่อไปที่เห็นหน้าเราสองคนนะคะ ก็ส่งมาได้ที่ Facebook ของคำถามคือค่ะ ตอนนี้เนี่ยตั้งแต่ที่เริ่มออกอากาศไปคนก็ส่งคำถามมาเยอะมาก แล้วเราก็เครียดมากด้วยเพราะบางคำถามเราก็ตอบไม่ได้ <laughs> แต่ว่าเราก็จะพยายามหาคำตอบมาให้อะค่ะ เพราะว่าบางเรื่องอ้นกับพี่แหม่มก็ไม่ได้ถนัดแต่ว่าก็มีทีมงานที่แบบคอยช่วยตอบให้ทั้งเรื่องบันเทิงสาระความรู้อะไรก็ถามมาได้เลยทุกเรื่อง เวลา สิบเอ็ด โมงเช้านะคะ สิบเอ็ด นาฬิกาจนถึงเที่ยงค่ะ ก่อนทานข้าวเที่ยงเนี่ยนะคะ ก็มาชมอะไรสนุกๆนะคะ กับคำถามคือทุกๆวันทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์เลย สิบเอ็ด นาฬิกาถึงเที่ยงเท่านี้
อ๋อทำทำไอ้นี่จริงสาระแนก็ทำ ทำเกี่ยวกับอะไรเส้นเกี่ยวกับ รู้ชีวิตกับผมนิกิศรีแล้วก็แล้วก็ดูว่าคนเราไม่มีสัญญาณอะไรอยู่ในตัวเอง เขาดูเป็นเขาเรียกว่าเอาเอาไว้ เผื่อว่าตัวตัวบางคนอาจจะไม่รู้ ถ้าได้รู้เรื่องอะไรบางอย่างก็อาจจะได้รู้ตัวตนเราก็ก็ได้ความรู้ผมก็ นำเสนอในการ สาระแนแต่ว่าไม่ค่อยไม่ไม่ค่อยมันกลายเป็นรายการซีเรียสนะแต่ก็พยายามทำให้มันสนุกตลกเฮฮานะครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่จะเปิดความสุขความบันเทิงตลกขำขันให้คุณผู้ชมได้หัวเราะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะสำหรับช่องสาระแน แชนแนลค่ะ หลายๆคำยืนยันไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารเองนะคะรวมถึงผู้ที่ผลิตรายการในช่องนี้เขาก็บอกแล้วว่าเขาจะเต็มที่กับการผลิตรายการทุกๆเทปเพื่อส่งความสุขให้คุณผู้ชมถึงบ้านเลยนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับช่องนี้คุณภาพจริงๆค่ะวันนี้รายการ Satanswer ของเราหมดเวลาแล้วนะคะส่วนวันศุกร์หน้าค่ะเราจะพาคุณผู้ชมไปร่วมกิจกรรมที่ไหนช่องใดมีภารกิจเจ๋งๆนะคะเดี๋ยวเราจะไปติดตามกันวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ